เดือดสุดๆ เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาของวันที่ 4 กันยายน 2568 สถานการณ์บ้านหนองจาน อำเภอโคกสูง จังหวัดสระแก้ว ได้มีชาวบ้านกัมพูชารวมตัวกันกดดันทหารไทย ประท้วงหลังนายปริญญาโพธิสัตว์ ผู้ว่าราชการจังหวัดสระแก้วได้ติดป้ายแจ้งเตือน ให้ออกจากพื้นที่รุกล้ำอธิปไตยไทยกว่า 170 หลังคาเรือนโดยชาวกัมพูชาประกอบด้วย ผู้ชายผู้หญิงและเด็กเข้าร่วมกดดันทหารไทยที่อยู่แนวหน้า โดยมีวัยรุ่นชาวกัมพูชาใช้ท่อนไม้เป็นอาวุธขนาดประมาณ 2 เมตร จนกระทั่งในเวลาประมาณ 10:58 น.ชาวบ้านเขมรพร้อมกับด้วยท่อนไม้ครบมือ บุกรื้อรั้วลวดหนามหีบเพลง พร้อมกับตะโกนโห่ขับไล่ทหารไทย และใช้วาจายั่วยุหยาบคายประท้วงคัดค้านการสร้างรั้วกั้นประเทศโดยฝ่ายไทย ตามคำสั่งของทหารกัมพูชา
អត់គេខ្វះគេអាចចោលផ្លាតហើយចង់បានដល់ណាទៀតហើយមិនឲ្យគេនៅសុកនៅអីសោះហ៎រឿងអីហើយមិនឲ្យគេសុកមិនឲ្យគេពួនសោះហើយចង់បានដល់ណាទៀតឥឡូវនេះជនជាតិសៀមមកប្លន់ដីកម្ពុជាទៀតហើយបាទជួយបងប្អូនបាទចូលចង់បានដីគេដល់ណាទៀតថ្ងៃទី25ថ្ងៃទី25ថ្ងៃទី25អរេអរេចាំឲ្យគេដល់ស្រាយសិនចាំគេដល់ស្រាយសិនអរេអរេអត់តចិត្តទេឲ្យគេដល់ស្រាយសិនអរេអរេថយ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 ចាំឲ្យគេដល់ស្រាយចាំឲ្យគេដល់ស្រាយអត់មកធ្វើចឹងទេអត់ធ្វើចឹងបានទេអត់ធ្វើចឹងបានទេថយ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 ចង់បាន
ต่อมาในเวลา 11:10 น.ทหารเขมรจำนวนมากได้ทำการตั้งแถวหน้ากระดานเป็นแนวพร้อมปะทะ โดยมีชาวบ้านจำนวนหนึ่งยืนเป็นโล่ในแนวหลัง
អរេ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 ជួយឡាជួយសៀបងប្អូនជួយឡាជួយសៀវាអាកវុធគម្រាមប្រជាប្រដ្ឋវាអាកវុធវាអាកវុធវាអាកវុធការវាអាកវុធវាអាកវុធវាអាកវុធបងប្អូនជួយឡាជួយសៀបងប្អូន ថយថយអាងមានអាវុធមកគម្រាមប្រជាពលរដ្ឋប្រជាពលរដ្ឋអត់មានកំភ្លើងអត់មានអីទេបាទមកប្លន់ដីគេមកប្លន់ដីគេអត់មានការអៀនខ្មាស់អត់មានការអៀនខ្មាស់បាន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 ជប់ជប់បានបានបានเพียเพียเพียជួយឡាយជួយ share បន្តជួយឡាយជួយ share បន្តបាទវាឲ្យខ្មែរបានសុខទេវាឲ្យខ្មែរបានឲ្យខ្មែរបានសុខទេអត់ឲ្យខ្មែរបានសុខទេអត់ឲ្យខ្មែរបានសុខទេជួយឡាយជួយ share ឲ្យអន្តរជាតិមើលឃើញបាទនៅតែបំពេញទន្ទ្រានដល់លើប្រជាពលរដ្ឋកម្ពុជារហូតអត់ឲ្យគ្នាបានដេកពួនទេ
ก่อนที่ในเวลาประมาณ 11:30 น.ชาวบ้านในแนวหน้าที่เป็นเหมือนกับโล่ให้กับทหารกัมพูชาได้ใช้ไม้ทั้งตีทั้งทิ่มแทงใส่ทหารไทยเพื่อให้ถอยออกไป ถึงอย่างไรก็ตามขณะนี้มีรายงานว่าทางกองทัพได้ส่งกำลังเสริมทั้งทหารและตำรวจตระเวนชายแดนเข้าในพื้นที่เสี่ยงปะทะเพื่อควบคุมฝูงชนกัมพูชาแล้ว
เมื่อช่วงเช้าของวันที่ 4 กันยายน 68 ค่ะ สถานการณ์บ้านหนองจานอำเภอโคกสูง จังหวัดสระแก้ว ได้มีชาวบ้านกัมพูชา รวมตัวกันมากดดันทหารไทยประท้วงนะคะหลังจากที่นายปริญญาโพธิสัตว์ผู้ว่าของสระแก้วค่ะได้ไปติดป้ายแจ้งเตือนให้ออกจากพื้นที่รุกล้ำอธิปไตยไทยกว่า 170 หลังคาเรือน โดยชาวกัมพูชานะคะที่มาประท้วงเนี่ยก็ประกอบไปด้วยทั้งผู้ชายผู้หญิงแล้วก็เด็กค่ะเข้ามากดดันทหารไทยที่อยู่แนวหน้ามีวัยรุ่นชาวกัมพูชานะคะใช้ท่อนไม้เป็นอาวุธค่ะขนาดประมาณ 2 เมตรด้วยกระทั่งถึงเวลาประมาณ 10:58 น.ค่ะชาวเขมรนะคะพร้อมด้วยอาวุธเนี่ยแหละค่ะก็บุกรื้อรั้วลวดหนามหีบเพลงค่ะพร้อมกับตะโกนขับไล่ทหารไทยนะคะแล้วยังใช้วาจายั่วยุหยาบคายค่ะซึ่งการประท้วงครั้งนี้นะคะแหล่งข่าวค่ะเขาระบุว่ามาคัดค้านการสร้างรั้วกั้นประเทศโดยฝ่ายไทยตามคำสั่งของทหารกัมพูชาค่ะก็เท่ากับว่าทหารกัมพูชาเนี่ยสั่งให้ชาวบ้านมารื้อรั้วลวดหนามของไทยนั่นเองนะคะ
អត់ចេះខ្មាស់ទេអាចោផ្លាតអាចចង់បានដល់ណាទៀតហើយមិនឲ្យគេនៅសុកនៅអីសោះហ៎ហើយហើយមិនឲ្យគេសុកមិនឲ្យគេពួនសោះហើយចង់បានដល់ណាទៀតឥឡូវនេះជនជាតិសៀមមកប្លន់ដីកម្ពុជាទៀតហើយបាទជួយបងប្អូនចូលចង់បានដីគេដល់ណាទៀតថ្ងៃទី25ថ្ងៃទី25ថ្ងៃទី25អត់ទេអត់ទេចាំគេដោះស្រាយសិនចាំគេដោះស្រាយសិនអត់ទេអត់ទេអត់តចាត់ទេអត់គេដោះស្រាយសិនអត់ទេអត់ទេថយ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 ចាំឲ្យគេដោះស្រាយចាំគេដោះស្រាយអត់មកធ្វើចឹងទេអត់ធ្វើចឹងបានទេអត់ធ្វើចឹងបានទេថយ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 ចង់បាន
ซึ่งในขณะเดียวกันนะคะวันนี้ที่เพจกันจอมพลังค่ะก็ได้โพสต์ Facebook นะคะหลายโพสต์ด้วยกันค่ะหลังจากที่ทหารกัมพูชาได้เกณฑ์ชาวบ้านเข้ามาประชิดพื้นที่ชายแดนเผชิญหน้ากับทหารไทยหลังจากที่ไม่พอใจที่มีประกาศให้ชาวกัมพูชาออกจากพื้นที่ข้อความของคุณกันนะคะมีอยู่ว่าด่วนทหารเขมรขนมวลชนถือไม้จำนวนมากมาเผชิญหน้ากับทหารไทยที่ริมชายแดนบ้านหนองจานหลังไม่พอใจที่ไทยมีคำสั่งให้เขมรที่ลุกล้ำย้ายออกจากแผ่นดินไทยพร้อมทั้งคอมเมนต์อยู่ที่ใต้โพสต์นะคะบอกว่า ผมบอกแล้วเขมรมันไม่กลัวทหาร เพราะรู้ว่าทหารไม่ทำประชาชน และรู้ว่าทหารไม่หันปลายกระบอกใส่ชาวบ้าน แต่สิ่งที่เขมรกลัวแน่ๆก็คือ รถดูดซ่วมที่ผมเอาไป มันไม่กล้าโผล่มาเลย ด้านชาวเน็ตนะคะ ก็เข้ามากดไลค์กดแชร์แสดงความคิดเห็นเป็นจำนวนมากค่ะ ทีนี้ในช่วงบ่ายค่ะ ก็มีอีกโพสต์หนึ่งนะคะ บอกว่านักการเมืองที่ออกมารุมติผมเรื่องรถส้วมที่ชายแดน เวลานี้ท่านเงียบๆไป ลืมออกมาติหรือเตือนคนเขมรหรือเปล่าครับ ว่าอย่าใช้ความรุนแรง ตอนนี้ทหารไทยลงไปนอนกลิ้งกับพื้นแล้ว และคอมเมนต์อีกนะคะ ที่ใต้โพสต์บอกว่ากลัวผมจะไปทำเขมร แหมออกมา action กันใหญ่ ทั้งๆที่ผมยังไม่ได้ทำ แต่ตอนนี้เขมรทำคนไทยลงไปนอนกลิ้งที่พื้นเรียบร้อยแล้ว เงียบกริบเลย ซึ่งคุณกันนะคะ เขาโพสต์ลงไปเนี่ยในเวลาไม่ถึงชั่วโมงค่ะ คนมากดถูกใจคอมเมนต์นี้กันนับหมื่นเลยนะคะ แล้วก็มีคอมเมนต์อีกมากมายนะคะ อย่างเช่นคอมเมนต์ที่บอกว่าพวกสันดานแมว เขาสู้รบกันที่ชายแดน เขามีปัญหากัน ก็ไม่มีสักตัวออกมาปกป้อง แต่ 2-3 วันที่แล้วแหมทำงานกันหนักหน่วง วิ่งกันให้ควัก เพื่อตำแหน่งเพื่อเก้าอี้เพื่อผลประโยชน์ของตัวเองทั้งนั้นเลย อีกคอมเมนต์นะคะบอกว่าจริงค่ะ ยิ่งพวกนักวิชาการเนี่ยแหมเสนอหน้าออกมาเพียบ อยากจะลากคอคนพวกนี้ไปด่านหน้า ให้พวกมันไปคุยกับไอ้พวกเขมรพวกนี้จริงๆแหมพูดเก่งกันทุกคน หลักการและเหตุผลนี่เพียบ อีกคอมเมนต์บอกว่าโน่นไม่วางหมากเกมการเมืองอยู่ในห้องแอร์โน่น อยากชิงดีชิงเด่นกันใหญ่เลย ที่ชายแดนจะเรื่องยังไงก็ช่าง นักการเมืองไม่สนใจ แต่ถ้าคนไทยไปสู้ไปตอบนะ ทหารไทยจะติดคุก ทั้งโดนประณาม ที่เขมรมันฝ่ากฎ ไม่เห็นมีใครร้อง MOU ที่ตกลงกันไว้เลย เงียบกริบ แค่เอารถขี้ไปจอด ก็โดนว่าแล้ว ตอนนี้ชาวบ้านต้องสอนให้รัฐบาลร้องเพลงชาติให้จบดีไหม และคอมเมนต์สุดท้ายนะคะบอกว่ากำลังแย่งเก้าอี้ตำแหน่งกันอยู่ เวลาเกิดปัญหาไม่เห็นพวกที่ปากดีมาปกป้องเลย FC คุณกันค่ะ
เขมรท้าทายระบบ แม่ทัพใหญ่เด็ดขาดลงพื้นที่แล้ว ลั่นถลำมาโดนแน่นอน สั่งอนุมัติใช้แก๊สน้ำตาถ้ายังไม่สงบ จากกรณีที่เมื่อวานนี้ 3 กันยายน 2568 ผู้ว่าราชการจังหวัดสระแก้วส่งหนังสือถึงผู้ว่าราชการจังหวัดบันเตียเมียนเจยของกัมพูชา ขอให้ย้ายราษฎรกัมพูชา 170 ครัวเรือนที่บุกรุกพื้นที่บ้านหนองจาน และบ้านหนองย่าแก้วอำเภอโคกสูง จังหวัดสระแก้ว โดยให้ดำเนินการย้ายออกจากพื้นที่ของไทยทันที หากไม่ปฏิบัติตามจะดำเนินการตามกฎหมายที่เกี่ยวข้องต่อไป ล่าสุดวันนี้ 4 กันยายน 2568 มีรายงานว่า ฮุนมาเนต นายกรัฐมนตรีกัมพูชา โพสต์ Facebook รายละเอียดหนังสือที่นายออนเรียเตร ผู้ว่าการจังหวัดบันเตียเมียนเจย ของกัมพูชา ส่งถึงนายปริญญาโพธิสัตว์ ผู้ว่าราชการจังหวัดสระแก้ว โดยมีรายละเอียดว่า ขอความร่วมมือแก้ไขปัญหาที่อยู่อาศัยของชาวกัมพูชาในพื้นที่ชายแดนจังหวัดบันเตียเมียนเจย ประเทศกัมพูชา และจังหวัดสระแก้ว ประเทศไทย เรียนผู้ว่าราชการจังหวัดสระแก้ว ทางเราได้รับหนังสือจากท่านผู้ว่าเมื่อวันที่ 29 สิงหาคม พศ 2568 ในเรื่องขอความร่วมมือในการแก้ไขปัญหาที่อยู่อาศัยให้ประชาชนในพื้นที่อำเภอโอจรูน จังหวัดบันเตียเมียนเจย กัมพูชา ที่ติดกับอำเภอโคกสูง จังหวัดสระแก้วไทย เรียบร้อยแล้วนั้น ขอเรียนให้ทราบว่าเรื่องดังกล่าว เป็นเรื่องเกี่ยวกับการบริหารจัดการชายแดน การวัดเขตแดนและการกำหนดแนวเขตแดน ซึ่งเป็นความรับผิดชอบของคณะกรรมการเขตแดนทั่วไป กัมพูชา ไทย GBC และคณะกรรมการเขตแดนร่วม JBC ของทั้งสองประเทศ คือกัมพูชาและไทย ให้เป็นไปตามบันทึกความเข้าใจระหว่างกันทั้งสองประเทศ ว่าด้วยการสำรวจและจัดทำหลักเขตแดนทางบก MOU 43 การดำเนินการฝ่ายเดียว ซึ่งส่งผลกระทบต่อประชาชนที่อาศัยและได้รับประโยชน์จากพื้นที่ ถือเป็นการละเมิด MOU 43 ลงวันที่ 28 กรกฎาคม 2568 และเจตนารมณ์การประชุมวิสามัญของคณะกรรมการเขตแดนทั่วไป กัมพูชา ไทย GBC เมื่อวันที่ 7 สิงหาคม 2568 ณ ประเทศมาเลเซีย ตลอดจนเจตนารมณ์การประชุมคณะกรรมการชายแดนระดับภูมิภาคทหาร RBC ระหว่างสองประเทศ เมื่อวันที่ 22 สิงหาคม 2568 ด้วยความเคารพอย่างเต็มที่ต่อข้อตกลงความร่วมมือด้านพรมแดน MOU 43 ตลอดจนกฎหมายระหว่างประเทศ และข้อตกลงระหว่างสองประเทศเกี่ยวกับกิจการชายแดน ขอให้ท่าน รักษาสถานการณ์ชายแดน และสภาพความเป็นอยู่ของประชาชนในปัจจุบันไว้ และปล่อยให้เป็นหน้าที่ของ GBC และ JBC ซึ่งเป็นนกลไกที่มีความสามารถในการแก้ไขปัญหา ผมหวังว่าปัญหาข้างต้นจะได้รับการแก้ไขอย่างดีและสันติ โดยยึดหลักกฎหมายระหว่างประเทศ ในการประชุม GBC และ JBC ในอนาคตอันใกล้นี้ จึงเรียนมาเพื่อทราบ ขอแสดงความนับถืออย่างสูง ขณะที่ชายแดนบ้านหนองจานก็เกิดเหตุวุ่นวายขึ้น เมื่อเวลา 10:48 นาที ทหารกัมพูชาได้นำชาวบ้านเขมรพร้อมด้วยท่อนไม้ครบมือ ยังคงเดินหน้าขับไล่ทหารไทย และใช้วาจายั่วยุและหยาบคาย ประท้วงคัดค้านการสร้างรั้วกั้นประเทศตามคำสั่งของทหารกัมพูชา ต่อมาเวลา 11:10 นาที ทหารเขมรนำชาวบ้านชุดใหม่ที่อยู่บริเวณใกล้เคียง เข้ามาเติมในพื้นที่ชายแดนบ้านหนองจาน จังหวัดสระแก้ว เพื่อประท้วงค้านการสร้างรั้วกั้นประเทศของฝ่ายไทย และขับไล่ทหารไทย ล่าสุดมีรายงานว่าพลโทอมฤตบุญสุยา แม่ทัพภาคที่1ได้ลงพื้นที่บ้านหนองจาน และกล่าวถึงชาวกัมพูชาที่มาตะโกนโวยวายอยู่ที่แนวรั้วลวดหนามบ้านหนองจานว่า ชาวกัมพูชาต้องการยั่วยุเพื่อให้ทหารปฏิบัติการอย่างใดอย่างหนึ่ง แล้วนำคลิปไปโพสต์ลงโซเชียล ดังนั้นเราต้องไม่หลงกล ตอนนี้สถานการณ์คลี่คลายแล้ว ชาวกัมพูชาอยากจะโชว์หรืออยากจะทำอะไรก็ทำไป แต่ถ้าข้ามมาคุณโดนแน่นอน ขณะเดียวกันมีข่าวหลุดสะพัดออกมาว่า กฎอัยการศึกมีผล แม่ทัพภาคที่1ลงพื้นที่บ้านหนองจาน เตรียมอนุมัติใช้แก๊สน้ำตา ถ้าม็อบเขมรยังไม่สงบ ทั้งหมดนี้คือข้อมูลและภาพรวมของเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น เราจะยังคงติดตามความเคลื่อนไหวอย่างใกล้ชิด และจะนำมารายงานให้คุณผู้ชมได้รับทราบต่อไป